สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยนะครับวันนี้ใส่ชุด หมวกเป็นของแอฟกันนะครับแล้วนี่เป็นสิ่งที่นักเรียน แอฟกันท่านหนึ่งเคยให้นะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่นะครับนึกถึงประเทศชาติ นึกถึงอัฟกานิสถานนะครับเพราะว่าค้นดูรูปเก่าๆแล้วก็นึกถึงว่า ประเทศเขาไปถึงจุดที่มันเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ย นะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วประเทศเราเนี่ย เราจะไปไกลถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ วันนี้ที่อัฟกานิสถานนั้นนะครับ ปรากฏการณ์ ที่หลายๆจุดนั้น ทาลิบานยังเข้าไปครอบครอง เรียกว่าเข้าไปยึดที่ทำการต่างๆนะครับเงินทุนที่รัฐบาลสมัยบุชนะครับเข้าไปทุ่ม แล้วก็จนกระทั่งถึงช่วงที่รัฐประหารเมื่อปี 49 นั้นก็ทุ่มไปเยอะนะครับโครงการต่างๆไปกันเต็มทุกรูปแบบเลยทั้งทางด้านการศึกษาเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับ แต่ว่านะดูเหมือนว่า พัฒนาการนั้นก็ไม่ได้ก้าวไปไกลนะครับอย่างที่เราหวัง โดยเฉพาะยิ่งในเชิงวัฒนธรรมนั้นก็ไม่สามารถที่จะนะเข้าไป นะ มีส่วนเอาชนะ นะ เพื่อวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับแล้วดูเหมือนว่าสหรัฐถ้าถอนตัวออกมานั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ นะครับเพราะว่า ความเชื่อแบบนะแบบทาลิบานเนี่ยเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในเชิงวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาซึ่งมันเป็นสิ่งที่ลึกนะพี่น้องนะมันลึก แล้วก็ประเทศที่มันไม่พัฒนาเนี่ยการสื่อสารถึงกันลำบาก นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ นะมันถูกย้อนถอยหลังกลับไปอย่างนั้นแล้วก็การที่จะให้ประเทศตะวันตกไปลงทุนนะตั้งรกรากอยู่ที่นั่น วัตถุประสงค์ของการไปตั้งนะครับมันก็ เพื่อที่จะจริงๆหลักๆก็คือเพื่อจะไม่ให้ที่นั่นนะเป็นแหล่งเพาะ นะครับผู้ก่อการร้าย ก็ นะปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับผู้นำของทาลิบานตัวสำคัญเลย นะครับเสียชีวิตไป ก็คนก็เชื่อว่าน่าจะสะเทือนแน่นะครับวันนี้ทาลิบานก็อาจจะกลายเป็นกึ่งๆตำนานไปนะครับผมเชื่อว่าการต่อสู้ในอัฟกานิสถานเนี่ยก็คงจะเป็นการต่อสู้ที่ดำเนินต่อไประหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ นะครับระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่แต่ว่านะ คงไม่มีอะไรที่มีอิทธิพล สามารถจะดึงประเทศถอยหลังได้นะครับ ไปมากกว่าที่เป็นอยู่ที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะไปข้างหน้าเพียงแต่ทางข้างหน้านั้น กว่าจะต้องมาสร้างประชาธิปไตยกว่าจะสร้างระบบสังคมสร้างคุณภาพคน ยังอีกไกลครับสำหรับอัฟกานิสถานแต่น่าแปลกนะครับ แม้กระทั่งทีมชาติฟุตบอลของอัฟกานิสถานเนี่ย นะซึ่งตอนนั้นเคยแพ้ไทยเรา 22-0 ถ้าจำไม่ผิดนะช่วงนั้นแหละนะครับหลังรัฐประหารใหม่ๆเนี่ย นะครับแต่วันนี้เขา ranking นะในฟุตบอลโลกเนี่ยสูงกว่าของไทยนะพี่น้องไปดูเถอะนะครับแปลกมากๆแต่ยังว่าอันนี้มัน subjective ขึ้นอยู่กับใครเคลื่อนไหวหรือไม่อย่างไร นะทีมต่ำๆถ้าไปแข่งกับทีมที่สูงกว่าแล้วชนะขึ้นมาคะแนนมันก็บวกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ก็น่าสนใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานนั่นนะมันเป็นเรื่องน่าคิดนะพี่น้องนะ เมื่อก่อนนะปีนะช่วง6575ช่วงที่ผมเกิดนั่นนะ50 ปีที่แล้วเนี่ยอัฟกานิสถานนี่เป็นแหล่งที่ มีอารยธรรมนะเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับมีกษัตริย์ครับ มีกษัตริย์ แล้วก็กษัตริย์นั้นก็จะผูกโยงไปกับทางตะวันตกนะ ก็อยู่ดีกินดีนะครับ แต่ที่สุดแล้วนะครับ ก็ถูกลัทธิคอมมิวนิสต์เข้าไปนะครับเข้าไปใน ไปครอบครองที่จริงก็คืออัฟกานิสถานเนี่ยโชคร้ายนะเป็นประเทศที่อยู่ตรงกลางๆ ระหว่างเอเชียกับยุโรป ทางเหนือรัสเซียจีนเองนะถ้าจะหาทางลงทะเล นะครับก็ต้องผ่านอัฟกานิสถาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันก็เลยเป็นดินแดนที่ถูก นะมีการครอบงำ นะครับเจงกิสข่านสมัยเรืองอำนาจก็ไปครอบครองบริเวณนั้น นะครับอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับสมัยมีอำนาจก็ครอบครองบริเวณนั้น พระเจ้าของทางฝั่งอาหรับนะครับทางฝั่งของอินเดียเมื่อมีอำนาจก็ขึ้นไปยึดครองบริเวณนั้นมันเหมือนกับบริเวณที่ต้องคำสาปนะเป็นจุดยุทธศาสตร์ก็ว่าได้ นะครับ ดูแล้วเนี่ยอัฟกานิสถานเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นภูเขานะพี่น้องทะเลสาบเป็นส่วนใหญ่แต่ว่านะเมื่อมันมีทะเลสาบมีภูเขา ครับก็มีหิมะนะครับแล้วก็มันก็จะมีน้ำน้ำก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำและที่ที่ต่ำๆนะก็จะเป็นที่ที่เพาะปลูกอะไรอุดมสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าภูเขานั้นมันก็อยู่ได้ไม่เยอะแล้วก็ ระหว่างเมืองจะไปหากันนี่ก็ถนนหนทางลำบากแล้วก็ยังมีเรื่องของเผ่าพันธุ์ซึ่งมันต่างกันนะครับ มีพาสโตนะครับฮาซาร่านะครับทาจิก มีหลายเผ่าไปปนอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองช่วงที่สหรัฐ โทษช่วงที่รัสเซียเข้าไปยึดครองประเทศนั้น นะครับ ยกพลเข้าไปยึดครองประเทศประมาณปี1979นะพี่น้องนะ1979ครับ6579ก็ประมาณ ปีเท่าไหร่ล่ะนะครับก็ไม่นานนะ79นะครับ แล้ว รบกันเนี่ยนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่กล้ารบโดยตรงก็เป็นสงครามเย็นนะพี่น้อง79จนกระทั่งถึง นะครับประมาณ89นะ รัสเซียโดนไล่ออกไปนะครับทางนาโต้ทางอเมริกาเนี่ยซึ่งส่งเข้าไปรบเนี่ย ก็สามารถจะขับไล่นะรัสเซียอยู่ได้เขาบอกกันว่าจริงๆอัฟกานิสถานเนี่ย นะใครจะไปอยู่เนี่ยนะ ไปยึดครองนะยึดได้นะครับจะเอาปืนเข้าไปแล้วก็เอาตัวเองไปยึดครองอยู่นั่นแต่จะรักษามันไว้ไม่อยู่ มันก็คงจะจริงว่าไปนี่ไม่รู้คุณจะไปทำอะไรบริเวณมันก็กว้างเป็นภูเขาเต็มไปหมดแล้วจะเดินทางไปไหนนี่มีที่ว่างระหว่างเขามีถ้ำมีอะไรเยอะนะ ถ้าเกิดเขาคิดจะสู้ขึ้นมาแล้วมีอาวุธเนี่ยตายนะครับไปอยู่บริเวณนั้นนะครับเป็นเป้าตลอดนะ ก็รัสเซียก็อยู่ปุ๊บก็คงจะไม่ได้เห็นประโยชน์อะไรมากมั้งนะครับแล้วก็สู้รบกันที่สุดก็ถอยออกไปนะครับ10 ปี นั่นเรียกว่าเป็นการยึดครองโดยรัสเซียเข้าไปก็ สิ่งที่มันเลวร้ายก็คือนะครับเข้าไปบังคับให้เด็กนั้นเรียนหนังสือเรียนภาษารัสเซีย หนังสือเรียนต่างๆเป็นของรัสเซียแล้วก็พูดแต่เรื่องสงครามนะครับคงจะมีระบบมาร์กซิสมีอะไรพวกนั้นเข้าไปด้วยนะครับ ทำให้การศึกษาล้าหลังนะครับไม่พัฒนาไปข้างหน้าแล้วก็จะอยู่กับเรื่องของ คอมมิวนิสต์นั่นแหละทีนี้การลุกขึ้นมาต่อสู้ของ เผ่าต่างๆนั้นเขาเรียกรวมกันว่าเป็นมูจาฮิดีนนะครับแล้ว คนกลุ่มนี้เนี่ยสู้กันในนามของ ความเชื่อนะความรักชาติร่วมกันแต่ละเผ่าพันธุ์ก็ต่างก็นะครับไม่เป็นไรก็เรียกว่าถึงต่างเผ่าพันธุ์ครั้งนี้ก็มาช่วยกันสู้นะครับ แต่นี้เนี่ยนะตอนที่มาเป็นเผ่าที่เก็บอาวุธขึ้นมาสู้กันเนี่ย ก็มีอาวุธเต็มไม้เต็มมือมีเขาเรียก warlord นะเจ้าพ่อทั้งหลายนะครับ ตามที่ต่างๆ ตามเมืองต่างๆ ก็สถาปนาตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็พวกนี้ก็เผ่าพันธุ์ก็ต่างกันซะด้วยนะพัชโตก็อยู่พัชตูนนะครับก็อยู่ในกลุ่มหนึ่ง นะครับทาจิกก็กลุ่มหนึ่งนะครับฮาซาร่านี่หน้าตาแบบเอเชียเนี่ยก็ตัวเล็กๆแบบจีนๆนะครับแต่ว่าพวกนี้จะฉลาดขยัน ก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะ แล้วก็จะมีเผ่าเล็กๆอีกนะครับซิกเซิร์กอะไรนี่ก็มีอยู่ในนั้นประเทศมันมีหลากหลายวัฒนธรรม พอรัสเซียไปปุ๊บทิ้งปืนไว้สิสหรัฐก็ออกนะครับทิ้งปืนไว้คือสงครามตอนนั้นใครก็ถอนหมดนะครับทั้งรัสเซียทั้งสหรัฐ ก็ปรากฏว่านะพอถอนออกไปปุ๊บทีนี้มันเกิดเรื่องก็คือ นะครับสงครามกลางเมืองแย่งอำนาจกันเองในกลุ่มอัฟกันนะครับ ปรากฏว่าประเทศชาติเสียหายอย่างมหาศาลก็ในช่วงที่เกิดสงครามกลางเมือง ตั้งแต่ปี 89 นะครับ 90 91 92 93 94 95เนี่ยโอ้โหสู้กันแหลกรานเลยครับ นะสู้กันแหลกรานเลย จนกระทั่งนะครับมันไม่ไหวแล้วเนี่ย ประมาณปี 95 96 เนี่ย ทาลิบานเริ่มเข้าเพราะว่าประเทศชาติมันไม่ปลอดภัยเลยนะฮะ ผู้หญิงถูกข่มขืนนะครับการปล้นฆ่ากันนะครับ โหมาโหฬารในเมืองหลวงนี่นะครับ เรียกว่าสายไฟฟ้านะครับ เหล็กอะไรต่างที่อยู่ตามที่ต่างๆที่สาธารณะนั้นเละไปหมด แล้วประเทศนั้นก็คือไม่มีกฎหมาย นะครับไม่มีการพัฒนาครูบาอาจารย์นี่จริงๆเนี่ยไม่รับการพัฒนาแต่ปี 1979 นะ พอรัสเซียออกไปปุ๊บที่เหลือในหนังสืออะไรไม่ได้รับการพัฒนาเด็กไม่ได้เรียนหนังสือครูบาอาจารย์ไม่ได้รับการเทรนนะครับโอ้โหมันทุกอย่างนี่มันแย่กว่า สังคมไทยเราเยอะมากนะ แต่จากที่เขามีวัฒนธรรมมีอะไรที่เจริญก้าวหน้าเมื่อปี 50 60 นะครับจนทั้งเลยมาถึง 70 เนี่ยก่อนที่รัสเซียจะเข้าเนี่ย ก็ยังเป็นแบบตะวันตกผู้หญิงร้องเพลงอะไรได้นะครับมีวัฒนธรรมแบบบางกอกบ้านเราสมัยเมื่อก่อนเราดูหนังอ่ะ คือก็จะเป็นแบบนั้นนะแบบตะวันตก <coughs> ปรากฏว่านะครับพอ มีการต่อสู้กันนะครับลัทธิมาร์กซิสต์แบบรัสเซียเข้าไปเสร็จแล้วก็นะ เหวี่ยงกลับมาเป็นสงคราม ภายในนะครับเละเทะกันหมด ไม่มีการพัฒนาอะไรกันเลยนะระบบความเป็นธรรมระบบตำรวจระบบกลไกราชการมันเละหมดเลย นะ เรียกว่าเป็น failed state จริงๆอ่ะพี่น้องอยากจะเห็น failed state มันเป็นอย่างนั้นผมไปเห็นมากับหูกับตา นะครับโหมันน่าเศร้ามากทั้งจริงๆเนี่ยคนอัฟกานิสถานเนี่ยคนอัฟกันเนี่ย นะพูดถึงว่าถ้า สุขอนามัยดีเป็นประเทศพัฒนาแล้วนี่เผ่าพันธุ์เขาเนี่ยนะครับหน้าตาดีนะครับผู้ชายหล่อคมแล้วก็หุ่นดี นะครับแล้วก็ผู้หญิงนี่ก็นะครับไอตัวที่ดีๆโดยเฉพาะเผ่าพัชตูนเนี่ยหน้าตาจะสวยมากแต่ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องฟันกับเรื่องสุขภาพ ซึ่งนะครับอายุนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> life span นะครับ อยู่กันได้ไม่เกิน40กว่าปีนะครับผู้ชาย ส่วนใหญ่จะตายจากสงครามก็มีตายจากโรคภัยไข้เจ็บก็มี วัย40 50นี่ตอนที่ผมเจอนะวัย40เนี่ยบางคนเนี่ยแก่กว่าผมเขาเรียกโก้โง่เลยนะครับ นะแก่มากๆแก่กว่าวัยนะครับ ก็ หลังจากที่ทาลิบานเข้ามาปี 95 96 แล้วเนี่ยก็เป็นแหล่งที่เพาะ นะผู้ก่อการร้ายแล้วก็ปรากฏว่ามาเกิดเหตุ 2000 นะปี 9/11 นะครับ 2011 ก็เลยสหรัฐเข้าไปกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปต่อสู้กันนะครับ ขับไล่ทาลิบานออกแล้วก็ยึดประเทศเลยแล้วก็พยายามจะ modernize ประเทศนะครับ rebuild ประเทศนะก็คือสร้างประเทศใหม่เป็น nation building ก็พยายามจะรวมนะครับคนอัฟกันที่อยู่ต่างประเทศเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็องค์การต่างๆนานาชาติก็เข้าไปช่วยเหลือทุกด้านนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้ฟื้นอะไรมากมายแล้วผมก็เชื่อว่ามันคงจะไม่นะเราคงจะไม่ได้เห็นอัฟกานิสถานในสภาพที่เราอยากให้มันเห็นนะจะกลับมาเป็นเหมือนประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ยังสู้เราไม่ได้นะครับ ของเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่จริงๆได้เปรียบเขาเยอะมากนะครับ เยอะมากแต่ว่าเรากำลังจะดึงตัวเองให้ตกต่ำผมเอางี้ผมจะไม่พูดบอกทั้งหมดว่าอัฟกานิสถานมันเป็นยังไงให้พี่น้องเข้าไปที่ Google นะครับไปสืบค้นประวัติความเป็นมาการต่อสู้ ไปดูสภาพบ้านเมืองปัจจุบันและในอดีตนะครับเปรียบเทียบกัน นะแล้วก็ต่างชาติที่เข้าไป นะ รุกรานเข้าไปยึดครองและเอาประเทศเราไปเป็น ศูนย์กลางการต่อสู้ระหว่างกันนะความเสียหายมันตกอยู่กับประเทศเราประเทศเนี่ยเรานี่หมายถึงอัฟกานิสถานถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วความเสียหายถ้ามันถึงจุดที่เข่นฆ่ากันสังหารกันเป็นสงครามกลางเมืองแล้ว มันน่าเศร้ามากๆบ้านเมืองที่เคยมีอารยธรรมที่เคยนะครับสวยงาม กลายสภาพเป็นเหมือนแล้วก็อัฟกานิสถานนี่โชคร้ายนะฮะช่วงที่หลังจากเกิดสงครามกลางเมืองแล้วเนี่ยนะฮะทาลิบานเข้ามาเนี่ยเข้ามาพร้อมกับความแล้งที่เกิดขึ้น 5-6 ปีติดกันครับ จากแม่น้ำคาบูที่สวยงามมีเสียงดนตรีกลางคืนเนี่ยกลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยต้องใส่ปิดหน้าออกไปไหนไม่ได้เรียนหนังสือก็ไม่ได้นะครับทุกวันนี้เด็กผู้หญิงจะไปเรียนหนังสือก็โดนฆ่าโดนขู่นะครับยังเป็นอย่างนั้นอยู่โดยเฉพาะในที่ชนบท แม่น้ำคาบูก็แห้งแล้งนะครับ ตอนที่ผมไปนี่ไม่เห็นเลยนะน้ำนี่แทบจะไม่มีเลย แล้วก็ความเป็นอยู่ก็ขัดสนทั้งจริงๆเนี่ยคนอัฟกันนี่ชอบแต่งตัวแล้วก็แต่งตัวเท่ซะด้วยนะเขาก็จะมีสูทมีอะไรเขาเนี่ยนะอย่างในตัวเมืองคาบูนี่ก็เรียกว่าเป็นคนละประเทศกันเลยเมื่อเทียบกับเมืองอื่นก็จะมีแหล่งสีสันบันเทิงต่างๆนะครับมีSex and the City อย่างเงี้ยหนังของทางตะวันตกนะครับแล้วคนก็ชอบที่จะใช้ชีวิตแบบที่เราเห็นว่าเป็นแบบทาลิบานเนี่ยก็จะมีอิทธิพลได้เฉพาะข้างนอกส่วนในคาบูนั้นก็นะครับมีกองกำลังทหารต่างชาติเข้าไปดูแล เพราะนั้นก็จะมีวิถีชีวิตไปอีกแบบหนึ่งแต่พอออกเลยคาบูไปไม่กี่นะครับอย่างทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ที่ผมนะไปมีมหาลัยที่ไปดูแลอยู่นั้น ก็ปรากฏโอ้โหอันตรายมันจะขีดเส้นไว้เลยพอไปถึงตรงมหาลัยปุ๊บเลยจากนั้นห้ามขับรถเข้าไปเด็ดขาดนะครับเพราะเราไม่รู้ว่านะครับหน้าตาคนที่เราไปเจอด้วยนั้นเป็นใครบ้าง นะครับนี่ก็คือเรื่องนะเล็กๆน้อยๆที่อัฟกานิสถานจริงๆไม่มีอะไรครับวันนี้เนี่ยที่มาเล่าเพราะว่าผม นะเป็นห่วงประเทศชาติแล้วก็นึกได้ว่าเนี่ย นะประเทศเราเนี่ยอยู่ดีๆแทนที่จะไปข้างหน้า ถอยหลังถอยยังไม่พอเนี่ยจะดึงกันลงเหวอีกน่าเป็นห่วง นะครับน่าเป็นห่วงแล้วก็การแก้ไขวันนี้เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนเราเนี่ยต้องแสดงบทบาทแล้วนะครับ ผมพยายามจะคิดจะทำหลายเรื่องนะครับให้พี่น้องได้กลายมาเป็นพลังในการกู้ชาติอย่างแท้จริงและเป็นพลังบริสุทธิ์ นะ อยากให้พี่น้องให้ความสนใจกับสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับแล้วก็คณะของพวกเราที่นำเสนอแล้ววันนี้ก็จะจับไม้จับมือกันมากขึ้นแนวทางใดๆผมจะตีความออกมาเป็นสิ่งที่พี่น้องทำได้เลย นะครับทำได้เลยแล้วมีประสิทธิภาพด้วยผมยกตัวอย่างเช่น <coughs> นะครับกสิทธิ์ เพิ่งออกมาประกาศว่าจะช่วยมูลนิธิของสุเทพแล้วจะออกไปปราศัยอธิบายความให้กับต่างชาติไปโกหกนั่นแหละ ไอเนี่ยเป็นคนที่ยึดสนามบินนะครับเป็นคนเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับผู้ล้มประชาธิปไตย นะ เราจะยอมให้ต่างชาติเนี่ยออกไปให้มันอธิบายความกับขบวนการฟาสซิสต์ในประเทศไทยหรือ พี่น้องจะต้องมาร่วมกันเขียนหนังสือนะครับส่งไปถึงสถานทูตทั่วโลกว่าไอ้กสิทธิ์พิรมเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไรบ้างนะครับแล้วคนคนนี้มีส่วนทำลายล้างประชาธิปไตยอย่างไรบ้าง นะครับ แล้วก็บอกเขาว่าจงอย่าได้เปิดประตูยอมรับคนคนนี้ นะครับ นี่คือหนึ่งอย่างนะเล็กๆน้อยๆที่ทำได้เลยแล้วมีผลกระทบด้วยแล้วมันจะมีเรื่องลึกๆเชิงเรื่องของการเตรียมการสำหรับการต่อสู้ของประชาชนสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนให้พี่น้องเชื่อมั่นเถอะ พี่น้องสามารถจะทำได้เพียงแต่ต้องมีการแจกงานตามจังหวะตามเกมตามเรื่องที่ต้องทำไม่ได้เป็นการสั่งแต่จะเป็นการ coordinate นะครับเป็นการบอกว่าเวลานี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่แค่เป็นการนะครับมีปฏิกิริยาต่อสถานการณ์เท่านั้นแต่เรามองเกมยาวเลย จากวันนี้ไปถึงวันที่เราจะลุกขึ้นชิงชัยรุกฆาตยังไงก็ต้องรุกฆาตเนี่ย ทำอย่างไรกันบ้างแต่ละแนวทางแต่ละทิศทางใครทำอะไรได้มันจะออกมาเป็นความคิดอะไรมากขึ้นแล้วก็จะมีทีมงานชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็ให้พี่น้องนะได้ช่วยนะติดตามรับฟังแล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวแล้วก็เครือข่ายที่สานกันเอาไว้นะผมขอให้พี่น้องที่อยู่นะในตัวท่านเนี่ยขอให้คูณ10เข้าไป นะครับแต่ละคนขอให้ทุกคนคูณ10นะครับแล้วให้ตัวเลขนั้นมันเพิ่มจนทั้งผมแน่ใจว่าขบวนปฏิวัติเรานั้นนะครับสามารถจะจัดการเป็นเรื่องเป็นราวและคุ้มค่าแล้วนะครับ นะตอนนี้นะตัวเลขยังอยู่ที่หลักพันนะครับ เราต้องการจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยลิงก์ที่ผมให้นะครับเดี๋ยวมีใต้วิดีโอนี้ด้วย นะเป็นลิงก์ให้พี่น้องไปสมัครนะเข้าร่วมขบวนการแล้วขอยืนยันนะครับ รายชื่ออยู่ที่ผมคนเดียวและผมรับรู้คนเดียวแล้วผมจะเอามาใช้ประโยชน์ในการที่จะคัดเลือกว่าใครควรจะดูแลตรงไหนเราจะได้มีตัวแทนเครือข่ายทั่วทุกจังหวัดก่อนนะครับแล้วจังหวัดก็จะสานเครือข่ายลงไประดับอำเภอตำบลแล้วก็หมู่บ้าน เราสร้างตรงนี้ไม่มีอะไรผิดกฎหมายครับไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ชวนพี่น้องไปฆ่าฟันใครหรือไปก่อการร้ายหรืออะไรทั้งหลาย แต่ว่าเราก็จะเป็นอันตรายเพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันพูดเรื่องสติปัญญาเรื่องความจริงนะครับเรื่องการใช้พลังของประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยไปต่อต้าน เผด็จการ นะครับ เราไม่ให้มันรู้นะครับแต่เราจะปฏิบัติงานกันอย่างชาญฉลาดแล้วที่สุดมันจะจับมือใครดมไม่ได้เพราะ มันเป็นเครือข่าย มันเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย ทุกคนอาจจะเกือบทุกคน เป็นขบวนมดแดงเราหมดแต่มันไม่รู้ว่าใครเป็นใครจับหลักฐานไม่ได้นะครับแล้วมันไม่สามารถจะมาดูแลทุกคนได้ตลอด24ชั่วโมงแล้ววิธีการที่จะรุกอย่างชาญฉลาดนั้นนะ ไม่มีทางที่เขาจะหยุดเราได้พี่น้อง นะครับแล้วการเปลี่ยนของพวกเรานั้นเปลี่ยนที่สมองเปลี่ยนที่ความคิดและหัวใจปุ๊บเนี่ยนะครับใครก็หยุดไม่อยู่ใครก็ดึงคืนไม่ได้แล้วนั่นนะครับคือยุคประชาพาไปนะครับให้พี่น้องเชื่อมั่นใต้ลิงก์ก็จะมีนะครับให้พี่น้องลงชื่อนะครับแล้วให้พี่น้องช่วยกันโหวตหน่อยว่าชื่อขององค์การของประชาชนที่จะไปติดต่อกับต่างชาตินะครับที่จะเคลื่อนไหวในนามของประชาชนนั้นใช้ชื่ออะไรดีคงไม่ใช่มวลมหาประชาชนนะครับ <laughs> ของไอ้สุเทพนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็ผมก็ให้พี่น้องได้แสดงวิสัยทัศน์ไปด้วยว่าถ้าเปลี่ยนระบอบแล้วเนี่ยนะอาจารย์ชูพงษ์ท่านพูดเรื่องเปลี่ยนระบอบนะผมก็บอกล้มช้างเนี่ยแล้วก็จะมาสร้างชาติเนี่ย ล้มช้างได้แล้วจะล้มช้างในล้มตรงไหนอันไหนที่เราไม่ชอบแล้วประเทศไทยใหม่เนี่ยเราต้องการสร้างประเทศไทยในฝันให้มีอะไร ที่มันต่างจากสิ่งที่มันเป็นอยู่ในสังคมไทย นะสิ่งที่มันดีกว่าปัจจุบัน นะครับก็อยากจะให้พี่น้องนะได้ช่วยกันนะอย่าได้นิ่งดูดายนะครับวันนี้จำเป็นต้องทำงานแล้วนะครับก็ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยประเทศชาติมันจะตกต่ำเสียหายยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วที่สุดมันจะเกินที่จะเยียวยาเราไม่อยากให้เห็น นะ สภาพแบบอัฟกานิสถาน นะให้พี่น้องลอง Google ดูนะครับที่จริงวันนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวนะถ้าเตรียมตัวนะจริงๆมีรูปมีภาพมีอะไรหมดที่ผมถ่ายไว้นะเป็นหมื่นๆภาพ นะครับ วันนี้อาจจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่มากทางวัตถุอาจจะได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าในแง่ของข้างในเนี่ยยังมีปัญหากันอยู่เยอะไปหมดแล้วคนที่ผมดึงมาเรียนหนังสือเนี่ยหลายคนก็ปรากฏว่าก็หนีออกจากประเทศนะครับพอมีโอกาสปุ๊บเขาก็นะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แต่ผมก็เชื่อว่าเขาคงไม่ได้นะครับทิ้งนะบ้านช่องเขาคงจะมีวิธีการของเขาละบางคนอาจจะไปเรียนปริญญาเอกนะครับบางคนก็นะที่จิตใจมันไม่ได้รักบ้านรักเมืองอ่ะจริงๆในนั้นก็ไม่มีอะไรผูกพันให้อยากจะรักเท่าไหร่นะเพราะทั้งคนต่างเผ่ากันเองศูนย์รวมจิตใจไม่มีนะ ไม่ได้แปลว่ามีกษัตริย์นะ <laughs> เพราะกษัตริย์ก็เละเลวร้ายเหมือนกันทำให้ประเทศย่ำแย่นะครับล้าหลัง เขาล้มไปได้แล้วแต่ทีนี้ปัญหาคือถ้าอย่างเราถ้าล้มกษัตริย์แล้วเนี่ย มันต้องมีวิธีการนะครับไม่ใช่มารบมาฆ่ากันแล้วไม่มีที่ไป โรดแมปตรงนี้ประชาชนต้องเขียนเราต้องเอาสรุปบทเรียนมามันไม่ใช่ยุคนะ75 79 89นะครับวันนี้เนี่ย นะมันเป็นยุค 2015 เราเรียนรู้แล้วคนไทยเราคุณภาพมันมาไกลแล้วนะครับเราทำได้ครับเราล้มช้างเรามาสร้างชาติกันนะครับยังไงฝากลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วอย่าได้นะครับดูเฉยๆนะครับ แล้วก็1 คูณ 10นั้นนะครับขอให้พี่น้องช่วยกันทำโดยด่วนถ้าตัวเลขมันถึงจุดที่ผมคิดว่านะครับ สมควรจะเริ่มต้นปฏิบัติการแล้วนะครับความคิดต่างๆที่ผมได้คิดเอาไว้ก็จะมีทีมงานมาช่วยกันกระจายแล้วที่สุดแล้วก็จะสานเป็นเครือข่ายของพี่น้องประชาชนแล้วก็มีผู้นำของพี่น้องนะครับ ผมจะเป็นคนริเริ่มตรงนี้ให้แล้วก็เดี๋ยวพี่น้องจะมีผู้นำมีขบวนของพี่น้องนะครับแล้วลักษณะนี้มันจะมีทั้งที่ศูนย์กลางที่เป็นตัวแทนของพี่น้องเข้ามาร่วมกันคิดกันทำแต่ขณะเดียวกันพี่น้องก็มีอิสระที่จะดูแลรับผิดชอบในส่วนที่พี่น้องทำได้นะครับนี่คือทฤษฎีมดแดงล้มช้างนะครับเพื่อเปลี่ยนระบอบนะล้มช้างแล้วก็สร้างชาตินะครับเชื่อมั่นในสิ่งที่ นะเราจำเป็นต้องทำเพราะว่าในหลายรายการนะครับเราก็พูดกันแล้วว่ามันอยู่อย่างเดิมไม่ได้ครับปล่อยให้เขานั้นนะครับรับ ปล้นอำนาจไปแล้วให้จะหวังให้เขานั้นมาสร้างระบอบประชาธิปไตยแล้วให้ความเป็นธรรมกับทุกคนมันเป็นไปไม่ได้วันนี้ประชาชน จะต้องมาสร้างประชาธิปไตยนะครับถ้าพระราชาทำไม่ได้ นะครับเครือข่ายพระราชายิ่งนะครับตัวปล้นประชาธิปไตยทหารขึ้นมาก็ยังไม่ทำเพื่อประชาธิปไตย แล้ววันนี้ใครเราจะเป็นคนชี้ทางนำทางกดดันแล้วก็บีบให้ไปสู่ประชาธิปไตยได้ นอกจากพวกท่านเองนะครับด้วยรักและปรารถนาดีครับสวัสดีครับ